โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แต่อันนี้เรื่องจริงนะพี่อ้วน
ไอ้วาวทักมาใช่ไหมเสียงแบบเนี้ย
ไอเกล แต่เรื่องจริงนะที่ไอเกลมันไม่ได้ไปเรียนเลยอ่ะเห็นเขาประกาศอยู่ว่าอาราเบล่าอะไรอ่ะไม่ยอมไปเรียนซ้ำชั้นอยู่ปีหนึ่งมาสี่ปีแล้วเนี่ย นอนอยู่แต่ในหอนอนเขาว่าเงี้ยจนลาบิรัตอ่ะตกยี่สิบตระกูลศักดิ์สิทธิ์แล้วอ่ะ
เขาจะตัดออกจากอันนี้แล้วเปล่าโรงเรียนแล้วเปล่า
รออะไรอ่ะ
เร็วๆเร็วๆยังมีรายชื่ออยู่แต่ยังไม่ได้ไปเรียน
โอ้โหน่าสงสารมาก
ครับ ที่ไรอ่ะไอ้พอสฝากตังค์ไว้ให้สามเอ็มอ่ะ
เรื่องอะไรผมจะไปเอาตังค์ครับพี่
มามามาแรงเขียวมาแรงเขียว
กำลังไปครับ
ยังไงล่ะ
ป้าหนูเป็นนี่ป้าหนูเป็นนี่ห้าเอ็มสู้สมทบทุนหมุนหน่อยค่ะ
แล้วก็เป็นหนี้เหมือนกันเนี่ย
พี่ด้วยอันนี้คือค่าอะไรห้าเอ็มไอ้สามเอ็มอะไรอ่ะ
เอ้า
พี่ด้วย
ไม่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 รู้ดิพอสมันมาฝากตังค์ไว้ที่พี่เนี่ย
อุ้ยเอามาให้ดีเอามา
<laughs> ไม่ได้พี่เป็นผู้ใหญ่พี่รับฝากเงินไว้เดี๋ยวพี่ให้ไม่ได้
โอ้แม่ง ป้า เดี๋ยวไม่มีตังค์
ไอดีอะไรเนาะไอดีอะไร
เป็นนี่
อยู่แลนเขียว
พี่จะไปงานแก๊งไหม
ยังไม่ได้ไปสี่ทุ่มเอ้ยไม่ใช่สิ สามทุ่มครึ่ง
คะหนูเนี่ยเป็น
โอเค
ไอดีอะไร
แป๊บนึงนะขอเหม่อแป๊บนึง
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าพี่
ป๊าม้าช่วยหนูหน่อย
อ่ะโอนไปแล้ว โต เกลบอกไม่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 ประชุมไม่ซ้อมไม่เอาอะไรแล้วเกลบอกอย่างนี้
อะไรพี่ด้วนใส่ความเดียวทำไม พี่มินเดียวพูดอย่างนั้นเหรอคะ
สวัสดีครับคุณแม่
เฮ้ย ฮะ
สวัสดีครับ
หนูมีชีวิตอยู่เหรอลูก
อ๋อ
ก็คน เกลคนนี้แหละมาเอาเหรียญแก๊งที่พี่ไปพี่ไป
สาวหนูนะลูก
อยู่บนรถอ่ะ
ผมสีเขียวเหมือนสาวอดีตนั่นไงว่าแล้วแทนที่จะให้สาวมาทำสีผมเหมือนเรา กลับไปทำผมสีเหมือนสาวโอ้ ลูกใครเนี่ยผัวเขียวน่ะ
มาละ
สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อ่ะลองถามมินมินอ่ะมิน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 
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
สวัสดีค่ะ
บอกไม่เอาแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ไม่ซ้อมไม่ประชุมไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ซ้อม เกลไม่ซ้อม
เปิ้ง
ไม่เล่นแล้วใช่ไหม
เกลเล่น แต่เกลไม่ซ้อม เกลไม่ไป เกลจะอยู่นิ่งๆ เกลจะไม่ไม่ไปซ้อม
แม่งนินทาระดับเผาถุน
แต่อันนี้รับประกันได้ค่ะ ฝีมือเนี่ย
เมหนูไปอยู่แก๊งด้วยได้ไหมเมรับหนูเข้าแก๊งไหมหนูไปอยู่แก๊งด้วยได้ไหมรับหนูเข้าแก๊งไหม
พี่เคยได้ยินไหม
เอ้าจะปั่นทำไมเนี่ยหนูออกแก๊งแล้วดูชื่อดิ
ไม้อันดับหนึ่งมิเกลมัว
เอาหนูหนูออก ยู เค แล้วไม่ดูชื่อดิไม่มีชื่อหนูแล้ว
ตีคู่มากับพี่คิดแค่เลยนะ ในฝ่ายหญิงเนี่ย ตีคู่กันมาเลย
คือเทียบเทียบกันมาเลยเหรอ
โอ้ยเขาเรียกว่าตีคู่ขนานอะ
ดินด้วย
แล้วยังไม่พอนะยัง
รับไหมมีรับไหมรับหนูไหม
การอุ้มที่ขับรถเนี่ย
มาสิน้องก็อยู่นะ
ได้หรอ
น้องก็อยู่นะลูก
นี่ไงเบา
อันนี้เชื่อได้ไหมเนี่ย
เกลนี่ไงเบา
อยู่นะ
เบามาเนี่ย
ในฐานะหัวแก๊งเลยพี่บี
น้องอยู่แก๊งกับหมีเนี่ย
ได้หรอ
ใช่ครับ
อ่ะรับหนูด้วยไหม
ได้
จะดูอยู่ได้
มาสิ อยู่เป็นเพื่อนมูมินพอดีเหรอ พี่น้องอยู่ด้วยกันนะ
แต่แต่แต่หนูต้องอันนั้นก่อนหนูเพิ่งออกแก๊งมาต้องจ่ายห้าคน
ฮะ
เห็นเวลาหนูการันตีให้น้อง
ห้าบทเท่าไหร่นะห้า M
ได้ห้า M เอง
มัน
พี่เบาแล้วนะ
ที่ไหนห้า M ไม่มีหรอกนะลูก มีแน่แน่ๆขอ นี่
โอเคสรุปเรื่องนี้ไม่มีอะไรนะ
อืม
ห้า M จ่ายให้หลานป้า
ค่าอะไร
สนใจขายให้ผม
ค่าเดาสล็อต
ไปดิไปเดี๋ยวไปพาเข้าเลย ห้า M ใช่ไหม
ป้าหนูก็เป็นหนี้นะป้าหนูขอสอง M ได้ไหมป้า
โอ้ ห้า M ก็หมดแล้วเนี่ย
หนึ่ง M หนึ่ง
ห้า M ก็หมดแล้วเนี่ย
สองห้าแสน
เอาแคสเข้าเนี่ย ห้า M มาช่วยหน่อยดิ สอง M มา ไปขอพี่บาวมา เกล
พี่บาวเองก็แย่
ลองถามหรือยัง
ซื้อดอกไม้ให้หนูแล้ว
ลองถามหรือยัง
หนูถามไปแล้วเมื่อวานพี่บาวไม่มีตังค์แล้วไม่ต้องถามหนูก็รู้
ลองถามวันนี้ยัง มันเปลี่ยนวันมาแล้ว
พี่บาวมีตังค์ไหมคะ พี่บาวชี้ทำไมหึทำไมเป็นหูดับเหรอฮะหึหึหึ ลองมาหัวล้อเลยนอนกี่โมงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนใช่ปะ
ใครใครไปฟ้องอะไรอีกอะ
ทำไม คือมาเล่นอะไรถึงลุงถึงเที่ยง
ไม่หมายถึงว่าตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว ตื่นตั้งแต่เก้าโมงแล้ว
และนี้คือเพิ่งตื่น
ใช่
แล้วก็ตื่นสาย ดีนะที่ไม่มี airdrop มันก็โดนปรับบีบ
ก็รู้ไงว่าไม่มี airdrop ก็เลยตื่นสายได้ไง
แต่ก็รอนาน
ไม่หนูไปรอบูมบูมแคร์นะ
รอ
เอาแคสเหรอ
เนี่ย
โอเคครับลูก
สวัสดีครับ
ปล่อยให้คนอื่นเขารอ
เอาแคสไม่ได้อยู่ ยู เค แล้วเหรอ
แคสจะมาอยู่กับหนู
ยู เค ยุบเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เห็นว่าไม่มีใครอยู่แล้วนะเดี๋ยวไม่เห็นในเมืองเลย
เอาสิ ลูกลูกอยู่กับหนูไง
ขอตังค์ควาลูกขึ้นสล็อต
เท่าไหร่มีอยู่ร้อยหนึ่งแล้วนะ ห้า เอ็ม เลยเหรอ
ใช่ ให้ลูกคนเล็กแล้วก็ต้องลูกให้ลูกคนโต
ขายรถก่อนละกัน
ขายรถทำไม
ก็ไม่มีตังค์ไงนี่ไงขายรถ
สงสารพี่เบา
ขายรถอะไร
อย่าอย่าแกล้งพี่เบาเกลอย่าแกล้งพี่เบา
เอาก็ป้าเป็นคนที่เดียวมาขอไม่ใช่หรอ
แค่ให้ลองถามเฉย
โอ้หนูเอาจริงมา
รถสี่มันขายได้เท่าไหร่อ่ะรถสี่แมวอ่ะ
เจ็ด เอ็ม ขั้นต่ำ
เจ็ด เอ็ม นั่นคือขั้นต่ำใช่ไหม
อ่า เออไม่ใช่ เจ็ด เอ็ม แพงสุดต้องบอกงี้
งั้นก็ขาย
งั้นให้เขาให้เขา ดี เอ็ม มาแล้วกัน
ก็ให้เขาให้เขาเสนอ
ขายทำไมอ่ะ
ไม่ต้องขายหรอก
แล้วทีนี้จะรับลูกยังไงรถสี่มันจำเป็น
เก็บไว้ต้องใช้
ชีวิตนะ
ก็พี่ไม่มีตังค์อ่ะ
เราก็จะใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวเอาตังค์พี่อ้วนก่อน พี่อ้วนตังค์เยอะนะเกล
เยอะดิมันอมหมดอะของอะ
ไม่มีตังค์นี่ไงจะขาย
ดูแม่งพูดดิ
ขายรถแล้วตังค์ให้นี่ไง
จริงป่ะพี่อ้วนอันนี้มีจริงป่ะ
โอ้โหแม่งดูแม่งพูดดิเนี่ย
ผมก็เห็นงานการพี่ไม่ทำโกโบพี่ไม่เลี้ยงเลยพี่เอาตังค์มาจากไหน
ก็จริงนะงานการก็ไม่จะทำ
โกโบกูเลี้ยงนะ
วันนี้ว่างไปฟาร์มไหมล่ะ
ฟาร์ม
เราจะสร้างเนื้อสร้างตัวกันนะวันนี้
เดี๋ยวผมไปเอาแคทเข้ากันนะพี่พี่วัน
เอาก็สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ใช่หรอเกล
อ่ะว่าไงนะ
เดี๋ยวผมไปเอาแคทเข้ากัน
วันหนึ่งก็ต้องใหญ่
ติดธุระพี่ไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวหนูค่อยตามไปทีหลัง
ป้าไปเอาแคทเข้าแล้วนะเกล
โหถ้าฟาร์มคนเดียว
หนูไปด้วยหนูไปด้วยป้า พี่ไปเบิกรถ
นี่หรอคนที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน
เอาง่ายๆกูรู้จักไอ้เกลมากูเห็นไอ้เกลฟาร์มรอบเดียวอ่ะตอนเมืองเปิดแรกๆอ่ะกูไอ้เกลฟาร์มรอบเดียวไอ้เกลร้องเลยอะ
หลายรอบมั่วนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันได้รถโลปุ๊บมันเลิกฟาร์มเลยอะ
อะไร
ตั้งแต่รู้จักมันมา
เดี๋ยวฟาร์มถ้าได้รถโลแล้วเราก็ไม่ฟาร์มแล้วไงก็จุดประสงค์ของเรามันจบสิ้นแล้ว
มันบอกว่ามีอะไรวะมีรถโลไว้อวดเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนมาบูลลี่
หนูโดนพี่ร่วมว่า
ก็คืนสิเร็ว
ไอ้เหี้ยอ้วนสัตว์นรก
โอ้ย
สัตว์เดรัจฉาน
ด่าพี่ทำไมเนี่ย
เกิด
ด่าพี่ทำไม
เฮ้ยหนูขับรถมานี่นา
รถหนูจอดอยู่ตรงตู้ดูดวงใช่ไหม
จอดไว้ที่แล้ว
แต่ล็อกรถแล้วนี่เมื่อกี้ไปดูมาละ นี่ก็อบอุ่นเลยสิลูกอยู่ด้วยกันทั้งสองคน
ใช่เดี๋ยวหนูว่าจะเอามาให้หมดเลยห้าคน
ฮะ
พี่เลี้ยงไหวไหม
เลี้ยงได้ แต่ต้องไปฟาร์มกันนะทุกคน
พี่ก็พาลูกฟาร์มสิ
ได้
ไหนแค้นเด้ายังเนี่ย
ยังเลย
แล้วตกลงใครจ่ายให้ให้เอ็มเนี่ย
ไอ้เกลไม่มาเก็บรถเหรอเกล
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โกใจให้ พี่โกเขาลิดจัด
ใช่เหรอ
มิดช่วยไหม
โอ้ดีนะลูก ให้ตาช่วยนะครับ
มีช่วยไหม
ให้ตาดูช่วยนะ แล้วก็มูมินก็ยังให้ตาช่วยเลย หนูต้องเรียกคุณตาดูนะลูก
ไอ้เกลไม่ไปเก็บรถอ่ะรถจอดอยู่แลนด์
เรียกพี่ดีแล้วเดี๋ยวแก
เป็นเป็นบ้าก็ต้องเรียกตาสิบ้า
มีเอาออกด้วยนะครับ
ออกรอยเหรอ
ใช่ครับ
อือฮึคนไหนออกสล็อตไหนครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดสาเหตุที่เอาออกคืออะไร
ไม่สะดวกแล้วครับ ไม่สะดวกเล่นแล้วครับ
โอเคค่ะคลิก member ได้เลย เรียบร้อยครับ คนเข้าคนใหม่ชื่ออะไร
เดี๋ยวมีปลด cooldown ด้วยนะครับ
คนไหนปกครูดาว
ที่จะเข้าอะครับ
เนี่ยครับ
เรากดเงินไว้ในตัวหรือยัง
เงินอยู่กับผมครับ
เราต้องเอาให้เขา
เปล่าอะไร
หนึ่ง
มันจะเป็นบิน
หนึ่งสองศูนย์สาม
ลูกจะมาอยู่ด้วยกันโห เลิศนะ แค่มาตามโรนินมาด้วยสิ
โอ้ไอ้นั่นยากไปใหญ่เลย
ออกแก๊งอะไรมาครับ
ยู เค ครับ
โอเคสักครู่ค่ะ ขออนุญาตใส่บิลนะ โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ เราก็เชิญเขาเข้าได้เลย
กดแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยอย่าลืมเปลี่ยนแท็กหน้า stream นะครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวสามทุ่มครึ่ง มีคุยแก๊งด้วยนะที่แลนด์
โอเคครับป๊า
มาด้วยนะ
ไม่เอา
ไปกันใหญ่มีคนออกอีกคนนึงครับ
ใครเหรอคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่ยเดยัง
ทำไมอ่ะ
มันอ่อนเกินไป
จริงนะอันนี้ ไม่เห็นจะฝึกเลย
เห็นด้วยไหม
ไม่ค่อยมาด้วยไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาด้วย
มันอยู่กับผู้หญิงหรือเปล่า
แย่ละอย่างนี้แย่ละ
อยู่ที่พิจารณาเลยครับผมแค่มาเตือนไว้
โอ้โห พี่บ่าวเตือนแล้วอย่างนี้ต้องยังไง ต้องเก็บไว้คิดนะ
ดูไว้ก่อนกัน
<laughs>
อ๋อแค่มันติดสาวเนาะดูมันดิ
อะไรครับ
สาวแล้วเหรอ
แท้มีสาวแล้วดูดิพี่
ไปเปลี่ยนชุดดูชุดไว้ด้วยนะแคท
ได้ครับเดี๋ยว
ไปเอาสาวมาแนะนำตัวเลยชื่ออะไรไม่รู้เต้าเหล่าใครมา
ไปละเดี๋ยว
สามทุ่มครึ่งนะเรียกเพื่อนด้วยนะที่แลนด์
จากไหน โอ้อุ้มมาด้วยอ๋ออันนี้อันนี้คุยกันนานหรือยังคะ
มาแล้วไม่นี้ นานนะครับ
เกือบเดือนแล้วครับ
เป็นแฟนกันยัง
กำลังจะเป็นครับมี
หืม
ลูกป๊าพรครับครับ
ลุงพรด้วย โหลูกลุงพร ลูกลุง
แต่นิสัยไม่เหมือนพ่อนะครับ
อ๋อดีแล้วค่ะงั้นน่ะโอเคโอเคถ้านิสัยไม่เหมือนพ่อแปลว่าดี พี่มารู้จักลุงพรไหม
ไม่เลยครับ
แล้วลุงพรอยู่ไหนคะเดี๋ยวนี้
น่าจะติดเกมกันนะครับ
ดิดดิดเกมหมื่น ชื่ออะไรคะ พี่พี่ชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่คะ
มีถามไปแล้วแม่
โอ้โหจำไม่ได้ลืม
หนูชื่อเมเปิลครับ
เมเปิลอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบแปดครับ
สิบแปด แค่เท่าไหร่
หนูมีเท่าไหร่นะตอนนี้
สิบห้าไง
หนูสิบสองไง
ฮะ มั่วแล้วมูมินสิบสี่
เอาหนูสิบสอง หนูสิบห้าหนูก็เป็นเพื่อนมี
นะลูก
แม่จะหนูสิบห้าหนูก็เป็นเพื่อนมีดิ
หนูสิบแปดไม่ใช่หรอหนูสิบเก้า
ไอ้หนูหนูต้องหนูต้องสิบสองเปลี่ยนเปลี่ยนให้ให้มูมินเปลี่ยนเป็นสิบขวบแล้วกัน
ได้ด้วยเหรออันนี้ สิบสี่จุดห้าไม่ได้อีกเดี๋ยวดูเดี๋ยวลิดอีกลิดอีก โอ้ ลิดมันสิบแปดแล้วมั้ง ถ้าหนูเป็นพี่หนูต้องยี่สิบละลูก
ไม่ได้งั้นหนูก็ต้องเป็นพี่มีดิ
เอ้าไม่เป็นไร ถูกไหม พี่เบามันได้เหมือนกันเนาะ แม่สิบห้าลูกยี่สิบ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูจะสิบห้าตลอดไปไม่ได้
หนูสิบห้าตลอดไป ป๊าไม่ให้หนูโตแล้ว
มีลูกหนูก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ
ถ้าปล่อยให้ลูกโตไง
ได้ก็ถ้าอย่างนั้นได้
ปล่อยลูกโตแต่หนูเท่า
หนูสิบสี่หนูสิบสี่จุดหนึ่งพอปีหน้าก็สิบสี่จุดสองปีหน้าก็สิบสี่จุดสาม
แล้วถ้ามันถึงจุดเก้าอ่ะ
จุดเก้าเดี๋ยวก็ไปเริ่มใหม่
ไม่ได้
งัดร้านหญิงค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกใครเขาถือไม่มีใครเขาถือหรอก เนาะพี่เบาเนาะ
พี่ยังไม่ถือเลย
อืม
หมายถึงถ้าพ่อแม่เขายินยอมใช่ไหมล่ะ
ใช่ พี่เบาโอเคแล้ว แค่ยี่สิบ
มั่วหนูสิบสี่จุดหนึ่ง
หนูเป็นพี่หนูต้องยี่สิบลูก
ไม่ได้มีสิบห้าหนูต้องสิบสี่จุดหนึ่ง
พี่คนโตสุดเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามีมีลิสเนี่ยลิสมันก็สิบแปดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอายุกันได้
ลูนมันต้องสิบแปดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอายุกันใหม่
โอเค เปลี่ยนเลยอายุเท่าไหร่ก็ได้งั้นน่ะ
นี่ไงหนูสิบสี่จุดหนึ่ง
ในบัตรประชาชนเท่าไหร่
อืมสองห้าห้าห้า
ฮะ สอง สองห้าห้าห้ามันอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อะ สิบสามสิบสี่นี่แหละ
พี่มาอายุเท่าไหร่
จะสามสิบแล้วครับ
สอง <laughs> ฮะ
สองห้าห้า สิบขวบเองมั้งนี่
<laughs>
สิบสามขวบ
สิบสามขวบเองเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวสิบสามขวบ
แล้วพี่วาวอายุเท่าไหร่
สามสิบแปด
ยังโกหกอีกและหนูก็เชื่อ เออ เออ แก่ละ
แก่เลยเหรอ
หมาแก่ อายุสามแปด เป็นหมาแก่มาชอบเด็กสิบห้าได้ไง
ถ้าเด็กมันน่ารัก
ไม่เคยเห็นมีเขินแบบนี้มาก่อน
หนูพาลูกเข้าแล้วหนูต้องพาลูกรันด้วยนะอย่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะอย่าไปหาแกล้งป่วนคนอื่น
หนูไม่รันแค่หนูช่วยเหลือลุยได้ใช่ไหมหนูโตแล้ว ถูกไหมครับ
ใช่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 
เห็นไหม
ช่วยเหลือตัวเองก็ได้
ลูกหนูเขาช่วยเหลือดูเดได้ แต่ว่าช่วยมีด้วยก็ได้นะลูก
หมายถึงช่วงนี้แก๊งมันพักเยอะไง
หนูห้ามเกเรนะหนูต้องเป็นเด็กดีนะครับเดี๋ยวมีประชุมสามทุ่มถึงเวลาแล้วประชุมก่อน
ยังมีสามทุ่มครึ่ง
ประชุมแก๊งเหรอ
เหรอ ใช่ค่ะ
หมายถึงที่บูมแคร์หรือว่าประชุมแก๊งส่วนตัว
ประชุมเดนส่วนตัว
โอเค
แล้วพี่วันบอกสามทุ่ม เอ้ยสามทุ่มถึงก็สามทุ่มถึง ถ้าจะเลื่อนหรือเปล่า
ไม่รู้ ประชุมแก๊งไปในทิศทางไหนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เขาจะแบบตั้งกงตั้งกฎหรือเปล่า
เห็นบอกว่ามีซ้อม ไม่อยากซ้อมนะไม่ชอบเราเทนนี่เลยไม่โอเค
ก็ฝึกไว้
หนูไม่ชอบมันไม่อยากเด้าอ่ะไม่รอเพมนิ่งไม่ได้หรอ
เราจะซ้อมในไหนนะไม่ซ้อมใน training
ก็ซ้อมรูปในเมืองอะไรนี้ไง
ใครจะมาเล่นด้วย
ฮิ
ก็ลองแบบนัด
ได้เหมือนกัน
ก็ลองแบบนัดแก๊งอะไรเงี้ยเล่นกระชับมิตรกันอะไรเงี้ย
ด้วย
ก็ได้ปะถ้าแบบขี้เกียจ
โก
น้องจะไม่ได้ขี้เกียจน้องเดียวไม่ชอบ
โก
เดียวป่วย
กูไปด้วย
โอ้มันจะ
อืม
ป่วยเลยพอซ้อมเทรนนิ่ง
วัน วันซ้อมหนูก็ป่วยสิ
เออว่ะเออหนูป่วยวันซ้อ
ไป
ม
หนูไปแล้วมิเดี๋ยวเราไปประชุมครับ
เจอ กันนะแคนมีนายทำมาหามีนะ
โอเคครับ
อย่าดื้อล่ะ
ไปด้วยครับ
ครับไอ้แคสมันติดสาวเนาะ
เนาะเหมือน
อืม
ใครเลยวะ
เหมือนใครเหมือนใคร
เหมือนใครวะ
เหมือน ใครพูดมาทำไม ไม่ติดละ
ฉันนั้นควรจะติด
เดินมาสิ
จะไปไหน
เบิดรถแล้ว
จะไปไหนครับไปประชุมด้วยได้ไหม
ได้